ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประม้า ผู้ที่ให้บริการแฟนๆรายการที่เคารพ ที่แจ้งมายังผม โดยผ่านไลน์ที่ชื่อว่า แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ นะต้องมีแอดด้วยนะเพราะว่าถ้าเป็น บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ นี่ผมไม่ได้ใช้แล้ว นะ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ นะครับแจ้งมาเลยครับ ทุกวันนี้ผมก็ตอบปัญหาส่วนตัวให้กับแฟนรายการทุกค่ำคืนอยู่แล้วตั้งแต่ผมมีแอดมินมาดูแล กลุ่มกลุ่มไลน์กลุ่มนี้โดยเฉพาะเลย นะครับ ทีนี้เมื่อวานนี้ได้คุยให้ท่านฟัง ถึงเรื่องของการใช้ ชีวภัณฑ์ นะที่ชื่อว่า บี เอส นะ ดี โอ เอ สิบเก้า ดับเบิลยู หก ซึ่งนำเอามาป้องกันกำจัดโรคกุ้งแห้งของพริกหรือที่เรียกว่าโรคแอนแทรคโนสพริก มีวิธีใช้ยังไงรายละเอียดเป็นยังไงท่านกรุณาติดตาม นะฮะ รายการเมื่อวาน ทีนี้วันนี้ก็จะต่อเนื่องจากเรื่องนี้ก็คือว่า เวลานี้เนี่ย ผู้คนเนี่ยมันเกิด สิ่งหนึ่งขึ้นมา ที่จริงก็ไม่ใช่เพิ่งเกิดเกิดมานานแล้ว คือเกิด คำว่า สับสนการเกษตร ไอ้ที่ว่าสับสนการเกษตรนี่บอกว่า มันไม่รู้จะเชื่อใคร ว่า ตกลง เขาบอกใช้สารเคมีเนี่ยมันไม่ดี นะต้องมาใช้เชื้อ ปราบ โรคแมลงดีกว่า ดีที่สุดเนี่ยบางคนก็พูดไปทำนองนั้นไปเลย นะพวกที่เขาใช้สารเคมีประสบความสำเร็จเขาก็บอกเฮ้ยยุ่งยากใช้สารเคมีดีกว่า นะสะดวกกว่าเยอะ ก็ถกเถียงกัน ทีนี้การที่คนในสังคมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นวงการเกษตรหรือวงการบ้านเมืองหรือวงการไหนๆ คนนี้ถือหางคนนั้นคนนั้นถือหางคนนี้ เพราะอะไร เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย มีข้อมูล ไม่เท่ากัน นะครับ อย่างบางคนพูดเรื่องจุลินทรีย์เนี่ย พูดว่าจุลินทรีย์คำเดียวเก่งทุกอย่าง เพิ่มผลผลิตมีรายได้คุณภาพผลผลิตดีดินดีการย่อยสลายดีดีไปหมด โมครับ เพราะอะไรเพราะว่าคนเหล่านั้นไม่เคยเรียนลึกซึ้งเรื่องจุลินทรีย์ก็ยกตัวอย่างขนาดจุลินทรีย์ที่ชื่อว่าแบซิลัส ซับทิลิสเนี่ย นะ ก็ยังมีสายพันธุ์อีกต้องเยอะแยะ มันไม่ได้หมายถึงว่ามีชื่อเชื้อนี้แล้วก็อีก สายพันธุ์เดียวเสมอไหร่เห็นไหมความแตกต่างมันเยอะ มันอย่างบางคนพูดถึงชื่อจุลินทรีย์ อ่าไม่รู้จะพูดว่าอะไรจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็เก่งหมดเลย ดีหมดเลยมันก็ไม่ใช่ ถ้าคนมันมีข้อมูลไม่เท่ากัน เวลาคนคนหนึ่ง จะรักจะชอบ จะชอบจะชังจะเกลียด จะรัก มันก็อยู่ที่ว่า คุณเคยเจอคนคนนั้นไหม คุณเคยสัมผัสคนคนนั้นไหม คุณมีข้อมูลไหม มีลึกซึ้งแค่ไหน มันก็เป็นเรื่องของข้อมูล นะครับถ้าไปดูเถอะ แม้กระทั่งเรื่องลบราฆ่าฟันกัน นะ ในระหว่างประเทศ อย่างเราก็เคยอยู่กันดีๆในอาเซียน วันหนึ่งเราก็ต้องมามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง นะครับ แล้วก็เราก็เป็นหมากเป็นเบี้ย นะเพราะว่าจริงๆแล้ว พี่เบิ้ม ก็พยายาม ที่ต่างฝ่ายต่างจะเข้ามามี ผลประโยชน์ท่านไปดูครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต อยู่ๆก็มีคนไปบุกซัดดัมฮุเซน อ้างว่าซัดดัม สะสมเชื้อแอนแทรกแอนแทรกนี่เป็นเชื้อไม่ใช่แอนแทรกโนดนะ เชื้อแอนแทรกเป็นเชื้อโรค ของโคกระบือ นะโดยเฉพาะโค นะเขาเรียกว่าอาวุธชีวภาพ นะครับเพราะฉะนั้น ปล่อยไว้ไม่ได้ ต้องกำจัด ตามล้างตามผลาญตามฆ่าขุดรูอยู่หนีอยู่ในรูก็ยังไปจับมา ขึ้นศาลประหารชีวิต แต่ถ้าไปดูลึกซึ้ง มาสอบสวนทีหลังบอกเขาไม่ได้มีความผิดอะไรเลย อ้าวแต่เขาตายไปแล้วอะ อ้าวแล้วคุณบุกไปทำอะไรกูจะไปเอาน้ำมันไง จะไปเอาทรัพยากรไง บางทีก็ บอกว่าเนี่ย ไปประเทศนี้ต้องรบกับประเทศนี้ไปช่วยประเทศนี้ นะแล้วก็ให้อาวุธให้อะไรต่ออะไรแต่ไม่ได้ให้เปล่านะ คุณต้องเป็นหนี้ผมนะ และสุดท้ายบอกว่า ผมจะไปเอาที่เขาเรียกว่า rare earth นะคือแร่หายาก แร่พวกนี้ไปทำอะไร เอาไปทำอุปกรณ์ทันสมัย เห็นไหมอย่างทรายที่จีนเนี่ย เอาไปทำ พวก อุปกรณ์ในโทรศัพท์มือถือบ้างอะไรบ้าง ก็คือการแย่งทรัพยากรกัน ก็ก่อสงคราม นะ แล้วคนก็ไม่รู้เรื่องชาวบ้านไม่รู้เรื่องก็รู้แต่ว่ามึงยิงกูกูยิงมึงอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นแบบนี้ไปหมด มันแล้วแต่ข้อมูลเพราะฉะนั้นในวงการเกษตรก็เช่นเดียวกันนั้นก็ขอบคุณ ท่านที่ถามผมมาบอกว่าจะเลือกใช้ ชีวภัณฑ์ หรือจะใช้สารเคมี อะไรดีกว่า ผมก็ต้องบอกว่า ไม่มีคำตอบตายตัวว่าอะไรดีกว่า แต่ท่านต้องดูตัวท่านเองอะ มีความเหมาะสม ที่จะใช้วิธีการไหน ถ้ามันเหมาะสมกับตัวท่าน ซึ่งเหมาะสมยังไงผมจะวิเคราะห์ให้ฟัง ถ้าเราใช้ชีวภัณฑ์ ความยุ่งยากก็คือ สิ่งที่เราจะเอามาใช้ไปปราบเชื้อไปปราบโรคไปปราบแมลงอะไรก็แล้วแต่ ที่เราเอามาเนี่ย มันยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า หรือมีแต่ชื่อ แต่จริงๆมันอยู่ในซองมันอยู่ในแพ็กกิ้งแต่มันตายไปแล้ว มันหมดอายุไปแล้วเพราะมันเป็นสิ่งมีชีวิต เขาจึงเรียกว่าชีวภัณฑ์คือผลิตภัณฑ์ที่มาจากสิ่งมีชีวิต นะนี่คือข้อที่หนึ่งมันตายไปหรือยัง อ้าวมันยังไม่ตายคุณไปเอามา คุณมาเก็บไว้ คุณเก็บไว้สิ่งแวดล้อมเหมาะหรือเปล่า หรือว่ายังไม่ได้ใช้เอามาปล่อยไว้ในสิ่งแวดล้อมไม่เหมาะสม จากไม่ตายมันก็มาตายบ้านเรา นะครับ นี่ อีกประการหนึ่ง พอจะเอาไปใช้ เขาให้มาซองเดียว ปริมาณที่จะต้องใช้เป็นไร่เป็นสวนเนี่ย มันต้องใช้เยอะครับ เพราะต้องต้องเอามาเลี้ยง มาขยายพันธุ์ ตัวอย่างอย่างแบซิลัสซับทิลิสที่บอกว่าฉีดลงไปในกล่องนม ยู เอส ที เนี่ย นะเพื่อขยายเชื้อ เพราะว่าต่อไร่ มันต้องใช้ อ่าต่อลิต่อยี่สิบลิตรมันต้องใช้ร้อยซีซี เห็นไหมครับ งั้นมันต้องขยายอีกต้องมาเพิ่มอีกท่านทำได้ไหม ถ้าทำได้ก็เอา ทีนี้เวลาฉีด สิ่งที่เราฉีดไปเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิต มันฉีดลงไปในแปลงในไร่ในสวน และสภาพแวดล้อมอ่ะ มันมีความชื้นความเย็น เหมาะที่มันยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า นะครับ เหมาะไหม ถ้าไม่เหมาะ มันก็เอาเราก็ฉีดเชื้อที่ดีมีประโยชน์มีชีวิตฉีดลงไป เสร็จแล้ว มันก็ไปตาย อ่ามันตายมันก็ทำประโยชน์ต่อไปไม่ได้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นสังเกตดูครับอย่างที่ใครฟังมาตั้งแต่เมื่อวาน เขาจะต้องบอกว่าเวลาฉีดต้องฉีดทุกเจ็ดวัน คือเชื้อเก่าตายเชื้อใหม่มาเชื้อเก่าตายเชื้อใหม่มา อ้าวคราวนี้คุณขยายเชื้อ พอไหมอ่ะ คุณปลูกกี่ไร่อ่ะ ปลูกพริกสิบไร่สิบห้าไร่ คุณมีเชื้อพอป่ะ คุณบอกว่าใช้ผสมผสานกันกับสารเคมีไม่ได้ สารเคมีป้องกันจากเชื้อรามันก็ไปฆ่าเชื้อ นั้นใช้ด้วยกันไม่ได้ มันเหมือนน้ำกับไฟเลยคนละเรื่องเลย นะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็คือข้อจำกัด ของการใช้ ชีวภัณฑ์ นะครับแต่มีอีกเรื่องหนึ่งผมไม่ค่อยกล้าพูด เพราะว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยอย่างจุลินทรีย์ที่เราปล่อยไปเนี่ย เราก็ไม่รู้ ว่ามันจะกลายพันธุ์ไปเป็นอะไรยังไงบ้าง อันนี้ไม่กล้าคิด เพราะคิดแล้วมันกลัว เพราะการกลายพันธุ์มันกลายไปทั้งดีทั้งเลวมันมันไปได้หมด นะฮะ ทีนี้ถ้าบอกว่าเราใช้สารเคมี วันนี้ต้องบอกว่า คำว่าสารเคมีเนี่ย มันถูกให้ร้าย โจมตี จนกระทั่งถ้าเอ่ยคำว่าสารเคมี ดูมันจะเลวไปหมด ดูมันจะเป็นพิษไปหมด ดูมันจะเป็นอันตรายไปหมด ทั้งทั้งที่ ทุกอย่าง ที่เรากินเข้าไปเนี่ย อาหาร จะเป็นสมุนไพรผักพื้นบ้าน หรือแม้กระทั่งพืชผักเศรษฐกิจที่เรากินเข้าไปเราก็กินสารเคมีทั้งนั้น เอาไปหาหมอป่วย นะไม่ใช่หมอป่วยนะเราป่วยไปหาหมอ หมอให้ยาเม็ด ยาน้ำยาผง ไปดูซองยาดิครับ มันก็คือสารเคมี แต่ ที่หมอสั่งมาเนี่ย คุณต้องกินให้ถูกตามอัตรานั้นนะ และคุณกิน ต้องภายใต้สิ่งแวดล้อม ที่เหมาะสมด้วย เช่นยาบางอย่าง ถ้าท้องว่าง แล้วคุณไปกินยามันไปกัดกระเพาะคุณ นะครับ ยาบางอย่างหมอเลยบอก ต้องกินก่อนอาหาร สามสิบนาที นะแก้ท้องอืดช่วยขับลม เพราะว่ามันจะมียาชนิดหนึ่งกินเข้าไปแล้ว หรืออาหารที่กินเข้าไป มันจะเกิดท้องอืดเนี่ยเรากินยาเข้าไปก่อนแต่ถ้า คุณกินปั๊บคุณกินยาปั๊บ แล้วก็คุณกินอาหารเลย แล้วกินอาหารเสร็จคุณก็กิน ยาตามหลังเลยยาบางอย่างมันต้อง กินอาหารเสร็จปุ๊บต้องกินยาปั๊บ ยาบางอย่าง กินเสร็จรอครึ่งชั่วโมงค่อยกินยา มันแล้วแต่ นั่นหมายความว่าถ้าเราเข้าถึงธรรมะธรรมะคืออะไร คือธรรมชาติของสิ่งต่างๆเราจะเข้าใจ เพราะฉะนั้นสารเคมีไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย ถ้า เรารู้จักใช้ให้เป็น ผมชอบเปรียบเทียบกับไฟฟ้า ไฟฟ้าเนี่ยเราฟังดูโอ้ดี นะ ปั่นไฟปั๊มน้ำ แต่ไฟฟ้า ถ้าเราไปเผลอจับเข้าสองเส้น ช็อตตายเลย ตายเร็วที่สุดเลยปั๊บเลย อันนี้ก็เห็นไหม ของที่ว่าดีเนี่ยมันก็ไม่ดี แต่ไฟฟ้าเราใช้เขาอย่างถูกต้อง อันนี้ต้องถือเป็นความสำเร็จ ของการไฟฟ้า แต่วงการเกษตรเนี่ยเราล้มเหลว ในเรื่องคำแนะนำการใช้สารเคมี และประกอบกับที่ผ่านมาเนี่ย บางคนไม่เหมาะที่ต้องใช้สารเคมีเลยเพราะปลูกต้นไม้อยู่สองต้นสามต้น ใช้แค่มือดึง เด็ดอะไรต่ออะไรก็พอแล้ว ก็ไปซื้อสารเคมีมาแพงๆฉีดพ่นก็ไม่ระมัดระวัง ทำให้สิ่งแวดล้อมเสียหาย อันนั้นเพราะท่านใช้ไม่ถูก แต่ถ้าใช้ถูก นะถูกกับอะไร ถูกกับสาเหตุ ที่เกิด เป็นโรคอะไรเป็นแมลงอะไร ต้องใช้ยาชนิดไหนเนี่ยเรียกว่าถูกต้อง ถูกกับโรคถูกกับปัญหา พอใช้ถูกปั๊บ คำแนะนำเขาให้ใช้อัตราเท่าไหร่ สิบห้าถึงยี่สิบกรัม นะ แล้วเวลาเราใช้จริงอะ เราใช้ตามนั้นหรือเปล่า อ่า สิบห้าถึงสามสิบกรัม เวลาเราใช้แล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวเผื่อไม่ตาย เติมอีกช้อน อ้าว เกินจำนวน ฉีดไป ถ้ายาเกินอัตรา เขาบอกหมอบอกให้กินยาหนึ่งเม็ด เราล่อสักสองเม็ด อย่างเงี้ย ก็เป็นอันตราย เห็นไหมครับ นั้นต้องใช้ถูกอัตรา เพราะถูกอัตรา จังหวะที่คุณไปฉีดอะ มันตรงจังหวะหรือเปล่า ตัวอย่าง ในนาข้าว มีโรค ไม่ใช่โรคแมลง แต่ชาวบ้านจะเรียกว่าโรคใบขาว ความจริงไม่ใช่โรค เป็นแมลง เขาเรียกว่าพวกหนอนม้วนใบ หนอนห่อใบข้าว นะครับ เพราะฉะนั้น ชาวบ้านไปฉีดเมื่อไหร่ เมื่อไปเห็นใบข้าวมันขาวหมดแล้ว ไม่ถูก อย่างนั้นหนอนมันกลายสภาพไปแล้ว ไปเข้าดักด้งดักแด้ไปแล้ว ก็ทิ้งร่องรอยไว้ ถ้าจะฉีดให้ถูกก็ตือสำรวจ เอ๊ะ ข้าวแทนที่มันจะแผ่ใบ ทำไมใบมันม้วนๆ ไปคลี่ดู อ๋อ มันมีตัวหนอนอยู่ ต้องใช้จังหวะนั้น เห็นไหม ถูกชนิด ถูกอัตรา ถูกเวลาใช้ นะครับ และถ้าคุณจะใช้สารเคมี สิ่งที่คุณต้องรู้ทุกครั้งที่คุณจะเอาไปฉีด ว่าสารเคมีมันสามารถทำร้ายตัวเราได้ ผ่านสามช่องทาง คือ หนึ่ง ซึมเข้าทางผิวหนังได้ สอง สูดเข้าไป ทางหายใจได้ สาม อย่าให้เข้าปาก นั้นเวลาจะใช้ก็ต้องอ่านคำแนะนำ เหมือนปัจจุบันเวลาคุณไปรับยา ไม่ใช่หมอสั่งยาแล้วคุณก็ไปเดินหยิบเฉยๆ เขาต้องมีเภสัชกร ตอนจะจ่ายยาให้คุณเขาต้องบอกยาตัวที่หนึ่ง ตัวนี้กินอย่างนี้ ตัวที่สองอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ สงสัยก็ถามเขา นะครับ นี่เป็นมาตรฐานทางสาธารณสุข เหมือนกันครับ ในวงการเกษตร สิ่งที่คุณต้องรู้คือสิ่งที่คุณฉีดลงไปเนี่ย มันมีฤทธิ์อยู่กี่วัน ถ้ามันมีฤทธิ์อยู่เจ็ดวัน หลังจากฉีดครั้งสุดท้าย คุณก็ควรจะเก็บ หลังจากนั้น เจ็ดถึงสิบ วัน เอาชัวร์ๆเลย สิบ วัน แต่สารเคมีมันจะเสื่อมสภาพ ไปเนี่ย มันก็แล้วแต่สิ่งแวดล้อม นะฮะ ซึ่งก็ขออนุญาตว่าจะไม่ต้องลงรายละเอียดขนาดนั้น ทีนี้ความเหมาะสม ถ้าคุณ ปลูกต้นไม้ ยี่สิบไร่สามสิบไร่ คุณมานั่งขยายชีวภัณฑ์มันไม่พอ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรียกว่าไม่คงที่ มันอยู่แล้วมันตายมันอยู่แล้วมันตาย อย่างนี้เขาก็บอกเอาใช้สารเคมีสะดวก เพราะที่ปรุงมาแล้ว มันคงที่ ใช้อัตราเท่านี้ทดลองมาแล้ววิจัยมาแล้ว นะฮะ คุณจะใช้โดรนฉีดคุณจะใช้เครื่องฉีดคุณจะเอาคนเดินพ่นคุณก็ต้องฉีดให้ถูกต้อง ตามนั้น อย่างนี้ก็เหมาะสมใช้สารเคมี แต่ถ้าคุณปลูกสองสามต้นคุณก็ไม่ต้องใช้อะไรเลย เอามือเด็ดดึงทึงถอนมันตัดแต่ง เพราะว่าใช้อะไรมันก็ไม่คุ้มมันต้องลงทุน อ่ามันก็ไม่ต้องใช้ แต่ถ้าเราบอกว่าเอ๊ะ เราปลูกอยู่ในบ้านในชุมชน เราไม่อยากใช้สารเคมี นะเราบอกเราจะใช้ยาเชื้ออ้าวคุณก็ใช้ไป นะครับ อันนี้ก็ เป็นวิถีทางในการเลือกแล้วต้องจำคำทิดบ้วนบางประมาไว้นะครับ ทิดบ้วนมักจะพูดกับหลายๆคนหลายๆที่บอกว่า อะไรในโลกนี้เนี่ย มีดีมันก็มีเสีย ในเสียก็มีดี ในดีก็มีเสีย นะเพราะฉะนั้น มันไม่มีอะไรดีไปทุกอย่าง มันไม่มีอะไรเสียไปทุกอย่าง ท่านก็ต้องชั่งใจดู ในดีมีเสียในเสียมีดี และของทุกอย่าง ที่เราจะบอกว่าดีหรือไม่ดี ก็คือเรามาใช้ถูกหรือเปล่า เอามาใช้ถูกต้องไหม ตรงตามวัตถุประสงค์ไหมเช่นปัจจุบัน เขาผลิตเกลือ เขาผลิตผงชูรส เขาผลิตน้ำส้ม อันนี้ก็ทำให้คนกิน มันต้องผ่านกระบวนการมาตรฐานความปลอดภัยคนกินแล้วก็ ปลอดภัยดี นะและราคาก็อยู่ในเกณฑ์สูง อ้าว ดันจะเอาไปใช้ในต้นไม้ซะอีกแล้วเขาไม่ได้ทำมาเพื่อเอาไปใช้กับต้นไม้ นะ มันใช้ได้ไหมได้ คุณไปเอาเกลือมาที่ละลายน้ำเยอะๆแล้วคุณก็เอาเกลือไปฉีดโดนใบไม้ มันก็แห้งตายอยู่ดีอ่ะ เห็นไหมครับ แต่มันไม่ใช้ไม่ถูกที่ ไม่ถูกต้อง นะครับเพราะฉะนั้นในวงการเกษตรเขาก็วิจัยแล้วว่าเอ๊ะถ้าเป็นสารเคมีต้องขายในราคาเท่านี้ นะคนขายจะคุ้มทุน คนซื้อมีกำลังซื้อ ถ้าคุณขายแพงไปเขาก็ซื้อไม่ไหว เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมีมาตรฐานงั้นวิจารณ์การเกษตรวันนี้ที่บ้วนบางมาก็ขออนุญาตตอบคำถามที่ว่า จะใช้ชีวภัณฑ์หรือสารเคมีอะไรดีกว่ากัน นะครับท่านชอบไหมครับเนี่ยถ้าชอบอย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ใครยังไม่กดติดตามทิดบ้วนบางวันมากดติดตามครับผมมีเรื่องให้ท่านตามเยอะ ถ้าตามชีวิตผมก็ตามติดทิดบ้วน ถ้าอยากได้ข้อคิดจากผมก็ไปฟัง นะไปดู ข้อคิดทิดบ้วน นะแต่ถ้าอยากจะ คุยกันในครอบครัวก็คุยกันหลานปู่ หรืออยากดูไอ้ที่พูดไปแล้วเห็นหน้าตาผมด้วยเห็นภาพประกอบด้วยก็ทิดบ้วนชวนคุยจะปล่อยคลิปไปทุกวันเสาร์ถึงโยกมาจากรายการทีวี แต่ถ้าฟังเฉพาะเสียงนี่ก็ที่เรากำลังนำเสนอกันอยู่นี่ แต่ถ้าจะดูสดๆ ทิดบ้วนของมาคุยให้ฟัง ก็ทุกวันจันทร์กับ วัน ศุกร์ทุ่มครึ่ง ทำไมติดอะไรจริงๆทิดบ้วนวังมาก็จะมาออกสด นะหลังจากนั้นก็จะปล่อยคลิป ไปทาง YouTube สดที่ทาง Facebook แล้วก็ทาง TikTok นะแล้วก็จะปล่อยคลิปไปทาง YouTube ต่อเนื่องไป นะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับท่านอยากรู้ผมเป็นใครมาจากไหนก็ติดตาม คลิปเสียง นะทาง BUAN Channel วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะรู้ประวัติผมทั้งหมด นะฮะและอยากจะรู้ว่า ผมทำงานปีนี้ที่ไหนอย่างไรก็ฟังวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ในปีนี้ท่านจะติดตามรายการของผมได้ก็คือว่า รายการทางคลิปเสียงคือฟังแต่เสียงไม่เห็นหน้านะครับท่านก็ติดตามได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์รายการทิดบ้วนชวนคุยทาง BUAN Channel นะฮะก็เลือกฟังเอาเลยครับท่านสะดวกเวลาไหน แต่ถ้าเผื่อท่านยังฟังวิทยุ เอ เอ็ม เราก็จะมีที่สทรสี่จันทบุรีคลื่นหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีอันนี้ก็พี่น้องอยู่ทางภาคตะวันออกนะฮะ และอีกสถานีหนึ่งนะครับสถานีวิทยุ เอ เอ็ม นะฮะสวพพิษณุโลก นะคลื่นหนึ่งสี่สองสองเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาอันนี้ก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่ถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะชมรายการสดและถามปัญหา สดๆกันเลยนะครับ ก็ขอความกรุณาติดตามได้ทาง รายการคลินิกเกษตรวันจันทร์ครับ สด สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ส่วนวันศุกร์ ก็เป็นรายการสุขกับสหายเกษตร สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็รายการแต่ละตอนก็จะเป็นรายการหนึ่งชั่วโมงนะสดทาง Facebook แล้วก็ทาง TikTok นะครับแล้วก็จะนำคลิปนั้นไปลงทาง YouTube ให้ท่านได้ติดตามชมกันต่อไป นะฮะอันนี้ก็ทาง BUAN Channel ส่วนท่านที่พิมพ์ ชื่อช่องว่าอาจารย์บ้วน นะครับก็จะมีรายการทิดบ้วนชวนคุย ที่เราเคยทำในทีวีเราก็นำรายการนั้นมาลงทาง YouTube Facebook นะฮะก็ติดตามรับชมได้ทุกวันเสาร์ นะฮะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะปล่อยคลิปวันเสาร์ ส่วนวันจันทร์ก็จะเป็นรายการข้อคิดทิดบ้วน และวันพุธ ก็จะเป็นรายการคุยกันหลานปู่เป็นรายการส่งเสริมสถาบันครอบครัว นอกจากนั้นก็ยังมีคลิปเก่าๆบ้างและคลิปใหม่ๆในการตอบปัญหาให้กับแฟนๆรายการที่ลงทาง TikTok แล้วก็อีกหลายๆสื่อพี่น้องก็ติดตามนะครับส่วนท่านที่จะติดต่อกับทิดบ้วนบางปลาม้า ใช้ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์สำหรับคนที่ยังถนัดเขียนจดหมายอยู่นะฮะ แต่ถ้าเผื่อท่านใช้ทางไลน์สะดวกที่สุด อย่าฝากคำถามไว้ใน inbox นะครับ เราไม่มี ที่จะโอกาสไปดูได้ขนาดนั้นก็ ฝากมาที่ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ต้องเติม แอท ด้วยนะฮะ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร